โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา จัดประชุมวางแผนการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ประจำปี 2566/2567 ตามรอบเวรการส่งน้ำในเขตพื้นที่รับผิดชอบของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 วันที่ 19 ธันวาคม 2566 นายธีรยุทธ เหมาะพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา มอบหมายให้นายชานนท์ วงศ์อิน หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานในเขตพื้นที่รับผิดชอบของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 บริเวณพื้นที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมา การบริหารจัดการน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ประจำปี 2566/2567 และกำหนดพื้นที่ส่งน้ำตามรอบเวรส่งน้ำ พร้อมรับฟังความต้องการเพาะปลูกพืชของกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน สำหรับนำไปเป็นข้อมูลวางแผนการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ในการนี้โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา ขอขอบคุณเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานที่ให้ความร่วมมือใช้น้ำอย่างประหยัดรู้คุณค่า และใช้น้ำชลประทานตามรอบเวรการส่งน้ำของเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุด ลดความเสียหายต่อผลผลิตและลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งต่อไป โดยมีกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดทุ่งม่าเหนือ หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง
ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใช้น้ำทุกท่านนะครับ เสียสละมาร่วมประชุมครับ ขอบคุณครับ